ยูโรป้าลีกในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นเกมรอบ 4 ทีมนะครับอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเจ้าพ่อของรายการนี้นะครับอย่างเซบีย่าจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างยูเวนตุสครับที่ตูรินนะครับเกมคู่นี้เตะในเวลา 02.00 นตรงครับเกมนี้จะจบลงอย่างไรไปดูเลยครับมาดูความพร้อมกันก่อนนะครับทีมเยือนอย่างเซบีย่านะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ถือว่าดีมากครับ6เกมหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไปถึง5เกมด้วยกันครับแล้วสถิติในการเล่นในบ้านครับ4เกมหลังสุดก็ชนะคู่แข่งไปถึง3นัดด้วยกันนะครับเกมรอบที่แล้วก็ผ่านทีมเต็งแชมป์อย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับนั่นหมายความว่าความมั่นใจของพวกเขาตอนนี้ถึงขีดสุดแล้วครับทีมอย่างเซบีย่านะครับโดยตัวหลักๆที่จะลงเล่นในวันนี้ครับของทางเซบีย่านะครับจะนำทัพโดยเอ็นเนสซีรีนะครับจะเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็จะมีตัวปั้นเกมนะครับอย่างอีวานราคิติชนะครับมีนักเตะอย่างลูคัสโอคอมโปสมีนักเตะอย่างเอริกลาเมล่าครับเนมันยากูเดลนะครับรวมไปถึงนักเตะอย่างมาร์กอสอาคุนยาจะคุมเกมรับในคืนนี้ครับวันนี้นะครับพวกเขาจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างยูเวนตุสครับซึ่งถือว่า2เกมหลังสุดยูเว่ก็เริ่มดีขึ้นมาครับชนะมา2เกมติดต่อกันแต่ว่าฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ11เกมหลังสุดในการลงเล่นในบ้านครับก็ถือว่าดีเลยครับแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับทีมอย่างยูเวนตุสครับ ส่วนตัวหลักๆในวันนี้ของทางทีมอย่างยูเว่ครับดูซานวลาโฮวิชครับอังเคลดีมาเรียเลนโดปาเรเดสครับฮวนกวาดาโดอาเดียงลาบิโอครับอเล็กซานโดรดานิโลครับสามารถลงเล่นกันได้ทั้งหมดนะครับคู่นี้นะครับก็ถือเป็นเกมคู่ที่สูสีเป็นอย่างมากครับเกมนี้ก็มีโอกาสที่จบลงด้วยผลเสมอแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามในรายการนี้เซบีย่าพวกเขาคือเจ้าพ่อในรายการนี้รอบที่แล้วผ่านแมนยูมาผมก็เชื่อว่าพวกเขาเป็นทีมที่แพ้ยากมากๆครับดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าทีมอย่างเซบีย่าบุกมาเยือนยูเว่เกมนี้พวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดว่าเกมคู่นี้จะจบลงอย่างไรคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับและอย่าลืมครับดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ